ขอบคุณพระเจ้าครับ สวัสดีครับแม่แดง สวัสดีครับพี่แผน และก็ขอสวัสดีอีกหนึ่งรอบ นะครับสำหรับพี่น้องทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
วันนี้นะครับก็จะมา แบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้านะครับ ใน เรื่อง สันติสุข ของโลก ไม่เหมือนที่พระเจ้า ให้ ในยอห์นนะครับบทที่สิบสี่ ข้อยี่สิบห้า ยี่สิบหก เราได้กล่าว คำเหล่านี้แก่ท่านทั้งหลาย เมื่อเรายังอยู่กับท่าน แต่องค์พระผู้เป็นเจ้า องค์ ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มา ในนามของเรานั้น จะทรงสอน ท่านทั้งหลาย ทุกสิ่ง และจะให้ท่าน ระลึกถึง ทุกสิ่ง ที่เราได้กล่าวไว้แก่ ท่านแล้ว ในข้อความนี้นะครับที่พระเจ้าบอกว่า สันติสุขของโลกไม่เหมือนที่พระเจ้าให้คือ เพราะพระเจ้า นะครับ คำว่าสันติสุขของพระเจ้าเนี่ย คือเพราะว่าพระเจ้า จะดูแลเรานะครับ และพระเจ้า ไม่ใช่ว่าให้เรา วันพรุ่งนี้ หรือวันต่อๆไปนะครับ พระเจ้าให้เราก่อนแล้วนะครับสันติสุข คือและพระเจ้านั้นให้สันติสุขแก่เรา สันติสุข สันติสุข ของพระเจ้านั้นคือฤทธิเดช นะครับฤทธิเดชและฤทธิอำนาจของพระองค์เมื่อเรารับสันติสุขของพระเจ้า เราก็จะได้รับฤทธิเดชของพระเจ้าไปด้วยนะครับ ในฟิลิปปีนะครับ บทที่สี่ ข้อหกข้อเจ็ดนะครับได้กล่าวว่า อย่าทุกข์ร้อน ในสิ่งใดๆ เลยแต่จงทูล เรื่องความปรารถนา ของท่านทั้งหลาย อย่า อย่างต่อพระเจ้า ทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน และการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้านั้น ซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจ และความคิดของท่าน ไว้ในพระเยซูคริสต์ ในถ้อยคำนี้นะครับพระเจ้าได้บอกแล้วว่า จง ทูล เรื่องความปรารถนาของเรานะครับ ต่อหน้าพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน และการวิงวอน อ่า และวงเล็บนะครับ คือถ้าเรามีการอธิษฐานแล้ว พระเจ้าสอนให้เรานั้น ต้องมีการขอบพระคุณ พระเจ้า คน ทั่วไป จะถามว่าขอบพระคุณพระเจ้าในเรื่องอะไร คือ เราต้องขอบคุณพระเจ้าได้ทุกเรื่อง แม้เรื่องนั้น จะเป็นเรื่องที่ ไม่น่ายินดี เราก็ขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เหตุการณ์นั้นๆมา ในเรื่อง บางเรื่อง สำหรับผม คือ ผมขอบคุณพระเจ้าสำหรับ เหตุการณ์ที่เกิดในชีวิตผม ทุกเรื่องตั้งแต่แรก จนถึงปัจจุบัน ที่พระเจ้าให้ มีการ มีความมีการให้ผมนั้นได้เชื่อ พระเจ้า ได้ขอพระเจ้า และได้ มั่นใจ ในความรักของพระองค์ เพราะพระเจ้าบอกไว้แล้วว่าพระเจ้าให้เรานั้นอธิษฐาน และขอบพระคุณพระเจ้า และที่สำคัญพระเจ้าบอกว่า อย่าไปให้ค่า กับปัญหา แต่ละวัน เพราะว่าพระเจ้า สัญญากับเราว่าพระเจ้าให้เราก่อนแล้ว นะครับ ในเยเรมีย์นะครับ บทที่สามสิบสามข้อสามนะครับ จงทูลเราและเราจะตอบเจ้า แหม ข้อนี้พระเจ้าก็บอกเราแล้วว่าจงบอกเราและเราจะตอบเจ้า และจะบอกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเจ้าไม่รู้ นั้นให้แก่เจ้าได้รู้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพระเจ้าสร้างเรา พระเจ้าพระเจ้านั้นสร้างจิตใจเราสร้างตัวเรา พระเจ้าสร้างเราจากดิน นะครับ และพระเจ้าก็ให้ลมปราณของพระเจ้านั้นอยู่ในตัวเรา เลือดของพระเจ้า หัวใจของพระเจ้า ทุกสิ่งอย่างที่เรากังวลทุกสิ่งอย่างที่เรา เรามีความ หนักอกหนักใจอยู่นั้นเราไม่ต้องขอครับพระเจ้า เราไม่ต้องขอกับพระเจ้า ไม่ใช่ว่าเราให้เราให้เรามั่นใจแบบสุดๆแต่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าให้เราก่อนแล้ว เราไม่ต้องขอ ว่าพระเจ้าอวยพรเรา หน่อย แต่พระเจ้า อวยพรเราก่อนแล้ว เพราะว่า ทุกเพราะว่าทุกคน ที่ได้รับรับฟังคลิปนี้ ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ในห้องนี้เพราะพวกคุณมีชื่ออยู่แล้ว บนสวรรค์คือคุณชื่อเป็นพร นะครับ คุณทุกคนชื่อ เด็กหญิงพร นางสาวพร นางพรนายพร นะครับในโรมบทที่แปดนะครับข้อสามสิบสอง พระเจ้าได้กล่าวว่าพระองค์ผู้มิได้ทรง ห่วง พระบุตรองค์เดียวของพระองค์แต่ได้ทรงโปรดประทาน พระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์แก่เรา ถ้าเช่นนั้น พระองค์จะไม่ทรงโปรดประทาน สิ่งสารพัดให้เราทั้งหลายด้วย กันกับ พระบุตรนั้นหรือ ขนาดว่า พระเจ้า ขนาดพระเจ้า ยังให้พระเยซูนั้นลงมาช่วยเรา สิ่งสารพัดที่เรากังวลอยู่นั้นนะครับ เรา เราพระเจ้าจะไม่ให้เราเลยเหรอ ถ้าเราเดินอยู่ในทางของพระเจ้าถ้าเราเชื่อมั่นในพระเจ้า ถ้าเราติดสนิท นะครับ ติดสนิท ในพระเจ้า ฟังเสียงพระองค์ รับทุกสิ่งที่มาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้านั้นดูแลเราอยู่แล้ว พระเจ้านั้นให้เราอยู่แล้ว ให้เรา ก่อนที่เราจะเกิดอีกนะครับ เพราะ เราได้ฤทธิเดชจากพระเจ้าเราได้สันติสุขจากพระเจ้า เราก็มีครบทุกอย่างแล้วโดยพระเจ้า ร่วมใจกันอธิษฐานครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับสันติสุข ของพระเจ้าที่โลกนี้ไม่มีให้รับเรา ขอพระองค์ทรงให้สันติสุขนี้ ขอให้ความเข้าใจของโลกนี้ที่จะ แบ่งปันให้กับผู้อื่นที่จะเข้าใจในถ้อยคำและ พระลักษณะของพระเจ้า ความรักและความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่พระองค์ทรงสอนลูก และแนะนำลูกในการที่ลูกจะแบ่งปันในวันนี้ ได้อย่าง ได้อย่างไม่ติดขัด และไม่กังวลใดๆลูกขอบคุณพระองค์ อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ